โซนิคความเร็วเสียง นินจาผู้ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อเอาชนะไซตามะ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับตัวบัค โซนิคความเร็วเสียง นักฆ่าผู้เชื่อมั่นในความเร็วของตัวเอง วันดีคืนดีครับ เขาได้เจอกับบุคคลหนึ่ง หัวล้านหน้าเอ๋อและมีผ้าคลุม เขาคือไซตามะ โซนิคความเร็วเสียงเชื่อมั่นในความเร็วของตัวเอง และจัดการกับไซตามะไปหนึ่งครั้ง แต่ไซตามะก็สามารถรับการโจมตีได้อย่างง่ายดายแต่ด้วยความที่เป็นนักฆ่าโซนิกนั้นโจมตีใส่ไซตามะอีกครั้งหนึ่ง และไซตามะนั้นก็สามารถรับการโจมตีอย่างง่ายดายเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นโซนิกก็ให้ความสนใจกับไซตามะ อยากจะเล่นกับไซตามะ โซนิกได้เคลื่อนตัวด้วยความเร็วอย่างมหาศาล และความเร็วนั้นโซนิกมั่นใจเหลือเกินครับว่าไม่มีใครมองตามความเร็วของเขาทัน และในจังหวะนั้นไซตามะก็สามารถมองทันอย่างง่ายดายทำให้โซนิกตกใจเป็นอันมาก แต่โซนิกนั้นก็ยังมุ่งมั่นที่จะโจมตีใส่ไซตามะต่อ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ไซตามะโจมตีโต้กลับแบบเล็กน้อย ไซตามะนั้นเผลอไปต่อยที่ไข่ของโซนิกนั่นเองครับ และหลังจากนั้นทำให้โซนิกนั้นจุกเป็นอันมาก ส่วนไซตามะนั้นบอกว่าตัวเองเผลอเลยขอโทษโซนิกไป โซนิกได้ถามชื่อของไซตามะ และไซตามะก็ตอบไปครับ หลังจากนั้นโซนิกได้ชี้หน้าไปที่ไซตามะ และพูดกับไซตามะว่าไซตามะครั้งหน้าเราจะพบกันอีก และเป็นจุดจบของแก นี่แหละครับคือความซวยของโซนิกที่ได้มาเจอกับตัวบั๊กตัวนี้ วันนี้เราจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดครับที่โซนิกได้เจอกับไซตามะ เจอกันตอนไหน และโซนิกมีสภาพเป็นอย่างไรกี่ครั้ง วันนี้จะมารวบรวมให้ดูครับ เพราะโซนิกนั้นมีความมุ่งมั่นและตั้งใจเหลือเกินศัตรูอันดับหนึ่งของเขานั่นคือไซตามะ โคตรสวยเลยครับ ในเรื่องวันพันแมนเป็นใครก็ได้โซนิกสามารถต่อสู้ได้หมดครับ ยกเว้นไซตามะ ในครั้งแรกที่เจอกันนั้นโซนิกได้รับคำสั่งให้ไปฆ่ากลุ่มแฮมเบอร์เฮดครับ กลุ่มนี้มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือหัวโล้นนั่นเองครับ ซึ่งตรงกับลักษณะของพี่ไซตามะ ซึ่งการเข้าไปโจมตีกลุ่มแฮมเบอร์เฮดของโซนิกนั้นแสดงให้เห็นแล้วครับว่าวิชานินจาของโซนิกนั้นมันสุดยอดขนาดไหน การเคลื่อนตัวที่รวดเร็ว และการจัดการศัตรูอย่างฉับพลันนั่นเองทำให้โซนิกนั้นสามารถเอาชนะกลุ่มแฮมเบอร์เฮดได้อย่างชั่วพริบตาเท่านั้นเองครับโซนิกนั้นสามารถจัดการแฮมเมอร์เฮดได้ด้วยการปามีดสั้นไปที่หัวของแฮมเมอร์เฮดครับ และโซนิกนั้นก็เข้าใจว่าแฮมเมอร์เฮดได้ถูกจัดการไปแล้ว แต่ด้วยความโชคดีของแฮมเมอร์เฮดนั้นทำให้เขารอดครับ เพราะว่าหัวของแฮมเมอร์เฮดนั้นแข็งเป็นพิเศษ แข็งกว่าคนทั่วไปนั่นเอง และในช่วงเวลาที่โซนิกกำลังเผลอนั้นแฮมเมอร์เฮดก็อาศัยช่วงเวลานี้ครับในการหนีไป หลังจากนั้นโซนิกก็ตามหาเฮมเบอร์เฮดครับ ส่วนไซตามะนั้นก็หลงทางมาพอดี และหลังจากนั้นไซตามะและโซนิกก็เผอิญมาเผชิญหน้ากันครับ และเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามที่ผมอธิบายไปในช่วงแรกนั่นเองครับ ด้วยเหตุการณ์การต่อยไข่ในครั้งนั้นทำให้โซนิกฝังใจและแค้นไซตามะเป็นอันมาก อาจจะไม่ใช่ความแค้นในการต่อยไข่ แต่เป็นความแค้นที่โซนิกนั้นเห็นไซตามะมองตามความเร็วของตัวเองทัน และเป็นการมองตามความเร็วของโซนิกอย่างง่ายดายเลยทีเดียว ราวกับว่าไซตามะนั้นเร็วกว่าโซนิก ซึ่งเหตุผลนี้แหละครับโซนิกรับไม่ได้ที่จะมีคนที่สามารถเคลื่อนตัวได้เร็วกว่าโซนิก เฮ้ยพูดมาถึงตอนนี้ก็สงสารโซนิกครับ เก่งระดับโซนิกจะสู้กับใครก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวบัคครับผม และในช่วงเวลาหลังจากนั้นไซตามะนั้นได้สมัครเข้าเป็นฮีโร่นั่นเองครับ แต่อยู่ในระดับคลาส C ส่วนลูกศิษย์ของเขาอยู่ในระดับคลาส S อันนี้เราข้ามไปก่อนครับ การที่ไซตามะอยู่ในระดับคลาส C นั้นคลาส C จะต้องมีผลงานครับ ถึงจะอยู่รอดได้ การที่ไซตามะได้รับรู้สิ่งนี้ครับไซตามะเลยเดินทางออกตามหาผู้ร้ายหรือมนุษย์ประหลาดเพื่อจะจัดการเพื่อจะสร้างผลงานนั่นเองครับ แต่เมืองที่ไซตามะอยู่ณตอนนั้นดันสงบสุขซะงั้นทำให้ไซตามะนั้นมีความเครียดเป็นอันมากเลยครับ ในการหามนุษย์ประหลาดเพื่อจะจัดการเพื่อจะสร้างผลงาน วันดีคืนดีโซนิกได้โผล่มาอีกครั้งครับ และบอกว่าจะจัดการกับไซตามะ แต่ไซตามะนั้นก็ไม่ได้สนใจโซนิกแม้แต่น้อย และบอกโซนิกว่ากำลังยุ่งอยู่ ด้วยความที่โซนิกนั้นโดนไซตามะเมินใส่ครับโซนิกถึงกับโกรธเป็นอันมาก และไม่นานหลังจากนั้นโซนิกก็ได้เคลื่อนตัวไปหาไซตามะด้วยความรวดเร็วเพียงชั่วพริบตาเท่านั้น และโจมตีใส่ไซตามะไปหนึ่งครั้ง โซนิกได้ใช้ดาบของตัวเองฟันไปที่หน้าของไซตามะ ส่วนไซตามะนั้นก็ใช้ฟันที่แข็งแรงเอามากๆของตัวเอง งับดาบของโซนิกเข้าไปทันที โซนิกถึงกับตกใจเป็นอันมากเลยครับเพราะคิดว่าตัวเองนั้นฟันโดนไซตามะแล้ว แต่อยู่ดีๆ ดาบมันก็แตก มันหมายความว่าโซนิกก็มองไม่ทันครับว่าไซตามะทำอะไร ความเร็วของไซตามะนี้มันเรียกว่าบั๊กจริงๆนะ และไซตามะก็ข่มขู่โซนิกไปหนึ่งรอบ ความรู้สึกที่เยือกเย็นของไซตามะทำให้โซนิกนั้นขนลุกขนพองเลยทีเดียวครับ และหลังจากนั้นโซนิกก็ไม่กล้าโจมตีใส่ไซตามะแบบตรงๆ แต่โซนิกนั้นก็ได้ยั่วยุให้ไซตามะเข้ามาโจมตีตัวเองเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือการทำลายและถล่มเมือง พอรู้ว่าไซตามะนั้นเป็นฮีโร่ การที่จะให้ไซตามะมาสนใจและมาสู้กับตัวเองนั้น ตัวเองนี่แหละครับจะต้องเป็นคนร้ายเสียก่อน และหลังจากนั้นโซนิกก็ทำลายเมืองครับอย่างสนุกเลย และหลังจากนั้นไซตามะก็เคลื่อนตัวด้วยความรวดเร็ว แม้แต่กระทั่งโซนิกยังจับทางไม่ทันเลยครับว่าไซตามะนั้นเคลื่อนตัวมาถึงตัวเองณตอนไหน และไซตามะก็สับไปที่ท้ายทอยของโซนิกแบบเบาๆเบาๆหนึ่งทีครับ แต่ความแรงมันโคตรจะมหาศาลทำให้โซนิกนั้นสลบในทันทีครับ และหลังจากนั้นโซนิกก็ติดคุกนั่นเองครับ และโซนิกนั้นได้ไปเจอกับปุริปุริพรีเซนเนอร์ตรงนี้เข้าไปดูใน playlist ได้เลยครับ ตอนนี้ก็สนุกเช่นเดียวกัน และหลังจากนั้นเมื่อโซนิกออกมาได้ครับและโซนิกก็ได้ไปเจอกับราชาทะเลลึกได้สู้กันนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้สู้กันแบบจริงจังมากมายนักและหลังจากนั้นโซนิกก็เข้าป่าเพื่อไปฝึกฝนครับ การเข้าไปฝึกฝนในครั้งนี้เป็นการฝึกฝนในด้านจิตใจนะครับเพราะว่าโซนิกนั้นไม่รู้หนทางที่จะเอาชนะไซตามะได้เลยไม่ว่าจะหนทางใดแม้แต่ตอนฝันก็ยังฝันร้ายครับว่าเอาชนะไซตามะไม่ได้ฝันว่าโดนไซตามะนั้นต่อยไปที่ไข่ของตัวเองตรงนี้อาจจะเป็นภาพที่ไม่น่าจดจำมากนักสำหรับโซนิกนั่นก็ทำให้โซนิกนั้นพยายามที่จะฝึกตัวเองฝึกฝนตัวเองเพื่อจะเอาชนะไซตามะให้ได้แข็งแกร่งให้มากขึ้นและเวลาผ่านไปยิ่งฝึกก็ยิ่งไม่เห็นหนทางครับแต่สุดท้ายแล้วโซนิกก็ฝึกจนสำเร็จสามารถเอาชนะจิตใจของตัวเองได้ในตอนนั้นเขามีเพื่อนใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือสัตว์เลี้ยงที่เป็นลูกหมูครับและหลังจากนั้นเมื่อเขาออกมาจากป่าลูกหมูตัวนั้นโชคร้ายมาเจอกับไซตามะในช่วงที่ไซตามะนั้นต้องการเนื้อไปทำหม้อไฟนั่นเองครับไม่นะ ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดใช่ไหมสัตว์เลี้ยงของโซนิกมาเจอกับไซตามะแม่ไซตามะนี้เป็นตัวซวยของโซนิกของแท้ครับผมไม่ได้บอกนะครับว่าไซตามะทำอะไรผมหวังว่าไม่ใช่อย่างที่ผมคิดและในไม่ช้าโซนิกก็กลับมาหาไซตามะอีกรอบนึงแต่ดันไปเจอกับเจนอสซะก่อนเลยได้สู้กันนิดหน่อยครับการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดเผ็ดมันเลยทีเดียวแต่ว่าก็ไม่รู้ผลแต่ในช่วงสุดท้ายนั้นโซนิกได้ใช้วิชาลับของตัวเองพิธีศพสี่เงาสู้กับเจนอสและเจนอสกำลังจะพลาดท่านั่นเองครับในช่วงนั้นกำลังจะระเบิดตัวเองแล้วแต่ไซตามะก็ยื่นมือเข้ามาช่วยไม่ได้ช่วยเจนอสนะครับช่วยบ้านของตัวเองเพราะกลัวบ้านจะพังนั่นเองและหลังจากนั้นโซนิกก็ได้ปะทะกับไซตามะอีกครั้งหนึ่งโซนิกนั้นได้ใช้วิชาลับของตัวเองพิธีศพ10เงาสามารถแยกร่างด้วยความเร็วของตัวเองถึง10ร่างการต่อสู้ในครั้งนี้โซนิกถือว่าเก่งขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวส่วนไซตามะก็บอกกับโซนิกว่าจะเอาจริงกับโซนิกเช่นเดียวกันครับและหลังจากนั้นไซตามะก็ใช้โหมดแบบจริงจังกระโดดสลับข้างไปมาแบบจริงจังและภาพที่โซนิกเห็นนั่นก็คือไซตามะมีร่างแยกเป็นร้อยครับโอ้โหกระโดดสลับข้างไปมาแต่เร็วถึงขนาดแยกร่างเป็นร้อยจนทำให้โซนิกนั้นได้รับแรงกระแทกจากแรงลมที่กระโดดสลับข้างไปมาและเดินหน้าถอยหลังของไซตามะทำให้โซนิกถึงกับสลบไปอีกรอบครับนี่พลังอะไรกันนี่ตัวบั๊กอีกแล้วนะเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับตัวบั๊กและหลังจากนั้นโซนิกก็ทุ่มเทฝึกฝนเพื่อจะเอาชนะไซตามะและข้ามมาในฉบับของอาจารย์วันนิดหน่อยครับโซนิกได้โผล่มาไม่กี่ฉากในการต่อสู้กับไซตามะโผล่มาครั้งหนึ่งในระหว่างที่ไซตามะต่อสู้กับทัตสึมากิในระหว่างที่ไซตามะนั้นปล่อยให้ทัตสึมากิโจมตีอยู่เพียงฝ่ายเดียวเพราะไม่รู้สึกถึงพลังการโจมตีที่ร้ายแรงจากทัตสึมากินั่นเองครับเรียกว่าตัวบั๊กอีกครั้งหนึ่งและไซตามะนั้นก็ไม่รู้อิโนอิเน่เช่นเดียวกันครับว่าโซนิกนั้นได้โผล่มาโจมตีตัวเองแต่โซนิกนั้นกำลังจะพุ่งมาโจมตีไซตามะแต่ว่าทัตสึมากิได้ใช้พลังจิตของตัวเองโต้กลับคืนไป ส่วนโซนิกนั้นก็พลาดท่าเพราะเหยียบขี้หมานั่นเองครับที่มันขี้อยู่ และหลังจากนั้นไซตามะได้ไปปราบมนุษย์ประหลาด 3 ตัวครับที่มีพลังเกิดขึ้นจากการโดนด่าจากโลกอินเทอร์เน็ต และหลังจากนั้นโซนิกก็เคลื่อนตัวใส่ไซตามะอีกรอบ แต่ความเร็วของโซนิกนั้นมันไม่พอโดนไซตามะตู้บไปอีกหนึ่งรอบ การต่อสู้กันระหว่างโซนิกและไซตามะนั้นมันมีหลายครั้ง ไซตามะจำได้ไม่กี่ครั้งครับ แต่โซนิกนั้นมาท้าทายไซตามะมากกว่าที่ไซตามะจำได้ ข้อมูลในฉบับอาจารย์วันมีดังนี้ครับ ไซตามะได้พูดถึงการต่อสู้กันระหว่างไซตามะและโซนิกว่าโซนิกได้พยายามโจมตีไซตามะมาแล้ว 3-4 ครั้ง ส่วนโซนิกก็ได้คิดกับตัวเองว่าแพ้ไซตามะมาแล้ว 14 ครั้ง พี่ไซตามะของเรานี่ความจำดีเอามากๆเลยครับ ส่วนโซนิกนั้นความจำแม่นอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าโซนิกจำฝังใจกับไซตามะ เพราะศัตรูหมายเลขหนึ่งของเขามีเพียงไซตามะเท่านั้น เขาจะต้องข้ามผ่านไซตามะไปให้ได้ และในช่วงที่ท่านผู้นั้นโผล่ออกมาไซตามะได้รูดซับท่านผู้นั้นให้กับโซนิกครับ นั่นคือคัมภีร์หนึ่งม้วน และดาบในตำนานหนึ่งเล่มนั่นเองครับ และผมก็หวังว่าโซนิกนั้นจะฝึกวิชาและสามารถเอาชนะไซตามะได้ ผมอยากเห็นไซตามะเลือดตกยางออกสักครั้งหนึ่งหรือโดนใครสักคนหนึ่งโจมตีและหน้าเวอร์เวอสักหน่อยครับ ผมไม่อยากเห็นไซตามะหน้าเออเออเพราะไม่มีใครสามารถโจมตีให้เขารู้สึกบาดเจ็บได้ เอาใจช่วยโซนิกเป็นอย่างมากครับ เพื่อนๆล่ะครับ เอาใจช่วยโซนิกมากแค่ไหนหลงรักตัวละครตัวนี้มากแค่ไหนก็อย่าลืมพูดคุยกันด้วยนะครับ ผมชอบตัวนี้อีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกัน และวันนี้ถ้าใครที่ดูคลิปจบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม และคลิปต่อไปอยากให้ทำตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันด้วยเช่นเดียวกันครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้เพราะคลิปยาวมากๆ รักทุกคน รักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่กับที่ AR Sports ครับผม